การเชื่อมไฟฟ้าในกระบวนการ Shield Metal Arc Welding เป็นกระบวนการเชื่อมโลหะที่ใช้ตัวลวดเชื่อม หรืออิเล็กโทรดเป็นตัวเริ่มการอาร์ค และยังใช้เป็นแหล่งโลหะเติมหรือว่า Filling Metal ไปพร้อมๆกัน เมื่อสังเกตตัวลวดเชื่อมจะเห็นว่า ลวดเชื่อมมีแกนกลางเป็นแท่งโลหะ และมีฟลักซ์หุ้มรอบๆแกนกลาง เมื่อเกิดการอาร์ค ความร้อนจากการอาร์คจะทำให้แกนโลหะของลวดเชื่อมหลอมละลาย และฟลักซ์ที่หุ้มลวดเชื่อมอยู่ ก็จะเปลี่ยนเป็นก๊าซปกคลุมบ่อหลอมละลาย พร้อมกับการละลายของฟลักซ์บางส่วนตกลงไปในบ่อโลหะหลอมละลายด้วย ฟลักซ์ที่ตกลงไปในบ่อโลหะหลอมละลายนี้ จะลอยขึ้นปิดหน้าโลหะในบ่อหลอมละลาย ด้วยวิธีการนี้อากาศจะไม่สามารถสัมผัสกับโลหะในบ่อหลอมละลายได้ ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงรอยแตกที่เกิดขึ้นเมื่อโลหะเย็นตัวลง รอยเชื่อมที่ได้จึงมีคุณภาพที่ดี เมื่อบ่อหลอมละลายเย็นตัวลง ฟลักซ์ที่ปิดหน้าบ่อหลอมละลายจะแข็งตัวกลายเป็นสแลกปกปิดหน้าแนวเชื่อมไว้ ดังนั้นเมื่อการเชื่อมทำเสร็จสิ้นแล้วจำเป็นจะต้องกำจัดสแลกเหล่านี้ออกให้หมด ก่อนดำเนินการตกแต่งผิวหน้ารอยเชื่อมต่อไป สำหรับแนวเชื่อมที่เกิดขึ้นในกระบวนการเชื่อมไฟฟ้าแบบ Shield Metal Arc Welding หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า Stick Welding นั้น จะมีลักษณะอย่างไรจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ต่อไปนี้ 1. ระบบไฟฟ้าของตู้เชื่อม ระบบไฟฟ้าของตู้เชื่อมมี 3 ระบบได้แก่ ระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ระบบไฟฟ้ากระแสตรง ทูบเชื่อมเป็นขั้วลบ หรือ DCEN และระบบไฟฟ้ากระแสตรง ทูบเชื่อมเป็นขั้วบวก หรือ DCEP จากหลักการที่ว่าเมื่อเกิดการอาร์ค อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากขั้วลบไปขั้วบวกของตู้เชื่อม ดังนั้นความร้อนจะเกิดการสะสมมากที่ขั้วบวก และเกิดการสะสมน้อยที่ขั้วลบ เมื่อต่อตู้เชื่อมแบบใช้ทูบเชื่อมเป็นขั้วบวก หรือ DCEP ความร้อนจะสะสมที่ตัวทูบเชื่อมมาก และสะสมที่ชิ้นงานน้อย ผลที่เกิดขึ้นคือ ตัวทูบเชื่อมจะมีอัตราการหลอมละลายมาก หรืออีกนัยหนึ่งคือลวดเชื่อมจะหลอมละลายเร็ว และตัวชิ้นงานจะมีความซึมลึกน้อย ทั้งนี้ความซึมลึกหมายถึง ความลึกของการหลอมละลายที่เกิดขึ้นบนรอยเชื่อม ในการต่อตู้เชื่อมแบบ DCEP จะเหมาะกับการเชื่อมชิ้นงานบาง และงานที่ต้องการการเชื่อมเร็ว ในทางตรงกันข้าม เมื่อต่อตู้เชื่อมแบบใช้ธูปเชื่อมเป็นขั้วลบหรือ DCEN อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากธูปเชื่อมไปยังชิ้นงาน ทำให้ความร้อนสะสมมากที่ชิ้นงาน ชิ้นงานจึงมีการซึมลึกมาก ในขณะที่ธูปเชื่อมมีความร้อนสะสมน้อย ทำให้อัตราการหลอมละลายน้อย การต่อตู้เชื่อมแบบ DCEN จะเหมาะกับการเชื่อมชิ้นงานหนาที่ต้องการการซึมลึกมาก ในกรณีของตู้เชื่อมไฟฟ้ากระแสสลับ จะเกิดการสลับขั้วไฟฟ้าจากขั้วบวกไปขั้วลบตามความถี่ของแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า ดังนั้นความร้อนสะสมในชิ้นงานและธูปเชื่อมจึงใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ดี การสลับขั้วไฟฟ้าตลอดเวลาทำให้การอาร์คไม่เรียบ มีการปะทุตลอดเวลาที่ทำการเชื่อม จากผลของการสลับขั้วไฟฟ้า 2. กระแสไฟฟ้า การตั้งค่ากระแสไฟฟ้าหน้าตู้เชื่อมที่มาก จะทำให้การเริ่มอาร์คทำได้ง่าย และเกิดการซึมลึกที่ดี แต่หากการตั้งกระแสไฟฟ้าหน้าตู้เชื่อมมากเกินไป จะทำให้เกิดการกัดของขอบหรือ undercut หรือเกิดตัวสะเก็ดโลหะกระจายตามแนวเชื่อม ซึ่งสะเก็ดโลหะนี้เรียกว่าเม็ดสแปตเตอร์ ในกรณีที่กระแสไฟฟ้าสูงและชิ้นงานบาง ประกอบกับการเดินแนวเชื่อมช้า ชิ้นงานจะเกิดการสะสมความร้อนอย่างมาก และเกิดการทะลุได้ง่าย ในทางตรงกันข้าม การตั้งค่ากระแสไฟฟ้าหน้าตู้เชื่อมที่น้อยเกินไป จะทำให้เริ่มอาร์คได้ยากและการซึมลึกไม่ดี การตั้งค่ากระแสไฟฟ้าที่เหมาะสมในเบื้องต้น สามารถดูได้จากข้างกล่องใส่ธูปเชื่อม จากรูปจะเห็นว่า ธูปเชื่อมนี้สามารถใช้ได้ทั้งการต่อตู้เชื่อมแบบกระแสสลับ และการต่อตู้เชื่อมแบบ DCEP โดยการเชื่อมท่าราบหรือท่าแฟลตควรตั้งกระแสไฟฟ้าในช่วง 190-240 แอมแปร์ และกระแสไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการเชื่อมท่าแนวตั้ง หรือท่า vertical และท่าเหนือหัวหรือท่า overhead คือ 130-170 แอมแปร์ ขนาดของกระแสไฟฟ้าที่แนะนำข้างกล่องนี้เหมาะสมกับธูปเชื่อมในกล่องที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิลลิเมตร ในอีกตัวอย่างหนึ่ง จะเห็นว่ากรณีนี้เป็นลวดเชื่อมขนาด 2.6 มิลลิเมตร สำหรับการเชื่อมในท่าราบ ท่าเชื่อมแนวตั้ง และท่าเชื่อมเหนือหัว จะใช้กระแสไฟฟ้าในช่วง 50-100 แอมแปร์ 3. ระยะอาร์ค ระยะอาร์คคือระยะห่างระหว่างปลายธูปเชื่อมกับชิ้นงาน หากปลายธูปเชื่อมติดกับชิ้นงาน การอาร์คจะดับลง และหากปล่อยให้ปลายธูปเชื่อมติดกับชิ้นงานเป็นเวลานาน จะทำให้ตู้เชื่อมเสียหายได้ หากระยะอาร์คมากเกินไป นั่นหมายถึงปลายธูปเชื่อมอยู่ห่างจากชิ้นงานมากเกินไป จะเกิดแสงสว่างจ้าขนาดใหญ่จากการอาร์ค เนื่องจากระยะห่างที่มากเกินไป น้ำโลหะจากธูปเชื่อมจะไม่พุ่งลงไปที่บ่อหลอมละลาย แต่จะกระจายไปรอบๆทิศทางทำให้เกิดเม็ดสเปตเตอร์จำนวนมาก และไม่เกิดแนวเชื่อม หรือแม้ว่าเกิดแนวเชื่อม แนวเชื่อมนั้นจะมีการซึมลึกที่ไม่ดี โดยปกติระยะอาร์คที่เหมาะสมจะมีค่าประมาณ 1.5 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางลวดเชื่อม ในกรณีที่ระยะอาร์คมีค่าน้อยเกินไป การซึมลึกของแนวเชื่อมจะไม่ดี และแนวเชื่อมจะมีลักษณะปูดนูน 4. ความเร็วในการเดินแนวเชื่อม ความเร็วในการเดินแนวเชื่อม คือความเร็วในการลากปลายธูปเชื่อมไปบนชิ้นงานนั่นเอง การเดินแนวเชื่อมที่เร็วเกินไป จะทำให้เกิดความร้อนในบ่อหลอมละลายน้อย ทำให้ชิ้นงานรอยเชื่อมแคบและการซึมลึกไม่ดี ในทางตรงกันข้าม การเดินแนวเชื่อมที่ช้าเกินไป จะทำให้เกิดความร้อนในบ่อหลอมละลายมาก ส่งผลให้แนวเชื่อมมีความกว้าง นอกจากนี้การเดินแนวเชื่อมที่ช้าเกินไป จะทำให้เกิดการกัดขอบหรือ undercut และในกรณีที่ชิ้นงานบางอาจเกิดการทะลุได้ง่าย ในปฏิบัติการที่ 2 นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียน ฝึกการต่อสายตู้เชื่อม ฝึกการตั้งค่ากระแสไฟฟ้าหน้าตู้เชื่อม ฝึกการเริ่มอาร์ค ฝึกการรักษาระยะอาร์คและความเร็วในการอาร์คที่เหมาะสม ในการต่อสายตู้เชื่อม ให้ผู้เรียนต่อสายตู้เชื่อมแบบ DCEP และตั้งค่ากระแสไฟฟ้าหน้าตู้เชื่อมในช่วง 80-90 แอมแปร์ ตามความถนัดในการเชื่อมของผู้เรียน สำหรับการเริ่มอาร์คมีรายละเอียดดังนี้ การเริ่มอาร์คมี 2 วิธีคือ การเคาะและการลากเขี่ย การเคาะใช้วิธีการเคาะปลายธูปเชื่อมลงบนชิ้นงานแล้วยกขึ้น ในจังหวะยกขึ้นจะเกิดการอาร์ค จากนั้นให้รักษาระยะอาร์คไว้ตามที่ต้องการ สำหรับการลากเขี่ยจะใช้ปลายธูปเชื่อมลากไปบนผิวของชิ้นงาน โดยเริ่มจากด้านข้างของชิ้นงาน เมื่อเกิดการอาร์คให้พาปลายธูปเชื่อมมาที่ตำแหน่งแนวเชื่อม โดยประคองไม่ให้การอาร์คดับลง แล้วเริ่มการเดินแนวเชื่อมต่อไป ในการเชื่อม ให้ผู้เรียนเดินแนวเชื่อมเป็นระยะสั้นๆ ประมาณ 1-1.5 นิ้ว จากนั้นให้เคาะสแลกออก แล้วทำความสะอาดแนวเชื่อม จากนั้นให้ประเมินด้วยสายตาว่า แนวเชื่อมที่เชื่อมขึ้นมานั้น มีระยะอาร์คที่เหมาะสม และมีความเร็วในการเดินแนวเชื่อมที่เหมาะสมหรือไม่ โดยเปรียบเทียบกับรูปภาพแสดงความบกพร่องของชิ้นงาน เมื่อเชื่อมจนชำนาญดีแล้ว ให้ผู้เรียนส่งผลงานการเชื่อมที่ดีที่สุดจำนวน2รอย พร้อมตอกเบอร์แสดงรหัสผู้เรียน นอกจากนี้ให้ส่งผลงานการฝึกเดินแนวเชื่อมในกระดาษแบบ3แนวเชื่อมจำนวน1แผ่นด้วย